ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รักและเคารพศรัทธานะครับในองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันสำหรับวันนี้นะครับผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับมีวัตถุมงคลนะครับยอดนิยมวัดรางหมันนะครับมาให้พี่ๆได้ชมได้ศึกษานะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการเก็บ วัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ ไว้นะครับเพื่อครอบครองนะครับไว้เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับอ่ามาดูเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับติดหนึ่งในสิบนะครับวัตถุนิยมวัดรางหมันนะครับเป็นเหรียญเสาห้านะครับนี่ครับ องค์นี้นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แล้วนะครับกันน้ำนะครับ พร้อมใช้นะครับผิวแดงๆสวยๆเลยนะครับ หน้าและหลังนะครับถือว่ามีความสวยมากนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูหน้าหลวงปู่นิดนึงนะครับนี่นะครับ ใบหน้านะครับชัดเจนนะครับจมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ สวยๆนะครับนี่ เปิดราคาไว้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญเสาห้าเช่นกันนะครับแต่องค์นี้นะครับจะสวยมากๆนะครับผิวแดงแป๊ดแสบตาเลยนะครับนี่ มีติดรุ้งด้วยนะครับบริเวณขอบๆนะครับแล้วก็บริเวณปลายจมูกหลวงปู่นะครับนี่แล้วผมจะให้ดูนะครับใบหน้าหลวงปู่ นี่ครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับนี่บริเวณจมูกจะมี รุ้งๆนะครับนี่ จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับเหรียญนี้ แดงมากนะครับ นี่เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับต้องมีนะครับเพราะว่าวัตถุมงคล วัดรางหมันนะครับรุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะติดรุ้งนะครับ สีม่วงๆนะครับนี่ออกม่วงๆนี่ สวยนะครับสวยทั้งหน้าและหลังนะครับจมูกเต็มร้อยผิวจะแดงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับเหรียญแรกและเหรียญที่สองนะครับ อ่านี่นะครับนี่ ดูนะครับ ความแตกต่างระหว่างผิวนะครับ นี่ นี่ความแตกต่างระหว่างผิวนะครับ ขออนุญาตวางนะครับ เหรียญที่สองนะครับก็เปิดไว้ในราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับเพราะว่าสวยกว่านะครับต่อไปเป็นเหรียญที่สามนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับคนนิยมนะครับนี่ ครบแปดรอบนะครับเจริญพรนะครับผิวรุ้งนะครับนี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมติดหนึ่งในสิบเช่นกันนะครับ นี่อายุเก้าสิบหกปีนะครับ ชมความสวยนะครับ นี่มาชมความสวยของเหรียญจมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันผิวเดิมนะครับเหรียญนี้นะครับเปิดไว้ในราคา หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ต่อไปนะครับ มีเจริญพรบนแล้วก็ต้องมีเจริญพรล่างนะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยมากๆนะครับ องค์นี้เปิดไว้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญนี้ได้มาใหม่นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมแปดรอบนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเช่ามานะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ หน้าตาคมชัดชัดเจนนะครับ นี่ห่วงเชื่อมนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างได้ยากมากนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ ห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ วิธีวิธีการทำนะครับค่อนข้างยากที่สุดนะครับ หมายเลข number แปดห้าเจ็ดศูนย์นะครับ องค์นี้นะครับนี่ มีความสวยงาม มากๆนะครับ เดี๋ยว ผมส่องให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่ มาชมกันนะครับ นี่ใบหน้าคมๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญแปดรอบนะครับ ครบแปดรอบ นี่ครับ ห่วงเชื่อมครับ นี่นะครับนี่การเชื่อมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมยอดนิยมนะครับ รุ่นนี้นะครับออกข่าวนะครับ ออกข่าวนะครับนี่ เหรียญใบสาเกนะครับเนื้อ ฝาบาทนะครับนี่ มีประสบการณ์การถูกยิงแต่ยิงไม่เข้านะครับเหรียญนี้นะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับขายดีมากๆนะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับเลข number สองสามสี่เจ็ดอ่านี่ครับ เหรียญนี้นะครับเปิดไว้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับนี่ใบขี้เหล็กพิมพ์ใหญ่รุ่นสุดท้ายนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่ ตำนานหลวงปู่นะครับ โด่งดังจากใบขี้เหล็ก นี่ ดูความสวยงามนะครับทั้งหน้าและหลัง เปิดไว้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหรียญนี้ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ พญาครุฑนะครับ มหาอำนาจโภคทรัพย์นะครับนี่หรือเหรียญพญาครุฑเสาห้านะครับรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ อ่าด้านหลังนะครับเป็นเลข number เก้าแปด สี่นะครับนี่เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เหรียญนี้เปิดไว้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ท่านใดสนใจก็ ทักทาย มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับมานำเสนอนะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อทางช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งนะครับ Facebook นะครับ ชื่อคิงบ้านพลเมืองดี เส้นทางช่องทางที่สองนะครับ ไลน์ นะครับ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก และเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เก เก้า สอง หนึ่ง สาม ขอไปครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ การไลฟ์นะครับ พระนะครับ เครื่องหลวงปู่แผ้ว ปวโร สำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนครับ พี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ